สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณนะคะ สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า อ่ะ น้ำคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีนะคะน้ำค่ะ โปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋า
ปาด
สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ หมวดนี้เราโปรโมชั่นให้ยั่วๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าจากปกติราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายนะคะ ลูกค้าจ๋าเราโปรโมชั่นเหลือเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนจาก สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ เหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
โปรโมชั่นของเราแบบว่าจัดหนักจัดเต็ม
ค่ะ
พี่นางจ๋าลดเหลือสี่พัน
ค่ะยังไงคะ
ลดไปเท่าไหร่นะ
ลดไปสามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย ป๊าดลูกค้าจ๋าลดไป
ป๊า ด
สามพันห้าร้อย บาทต่อกระสอบค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจากต้นทุน
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด บาทลดเหลือยี่สิบสอง
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ
ป๊าด
ลูกค้าจ๋า สวยๆยั่วๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมบางค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนกุดมีมาแขนยาวมีมา สไตล์ลูกมงลูกไม้มีมา ลูกค้าจ๋ากระดุมมุกกระดุมแป๊กกระดุมป๊อกมีมานะคะ
กระดุมป๊อกเป็นไงคะ
ป๊อกเหรอ ป๊อก
ป๊อกป๊อกอะป๊อกเก้านะลูกค้าจ๋า
อ่ะ โอ้ยนะ
ไปทั่วนะคะ ไปทั่วนะลูกค้าจ๋า
ค่ะวีตัวนี้ค่ะ
แนะนำใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าชอบหมวดนี้ดูแล้วชอบจังเลยพี่เล่นประจำพี่ขายประจำลูกค้าจ๋าซื้อเลยค่ะห้ากระสอบ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากปกติห้ากระสอบนะคะลูกค้าจ๋าจากปกตินะคะจาก
ห้ากระสอบเจ็ดพันห้าร้อยบาทเจ็ดห้า
หมื่นห้าหมื่นห้าสามห้มื่นสามหมื่นสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยป่ะ
โอ ค่ะ โอ้โห ลูกค้าจ๋าคิดผิด
ใช่ไหม สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
คิดผิดคิดถูกต้องขออภัย
ป๊า ดลูกค้าจ๋าจากปกติ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่ต้องค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องจ่ายเราขนาดนั้นเราไม่เอาค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเดือนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรารับแค่ สองหมื่น ถ้วนเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
สี่พันคูณห้ากระสอบ สองหมื่น บาทได้เป็นสมาชิกกับบัคเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะลูกค้าจ๋าเราพาลูกค้าดูบรรยากาศการลงของเมื่อเช้านี้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ลงของเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายลูกค้าก็คือคืนนะคะ มารับสินค้าที่จองไว้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่รอคิวจัดส่งก็เรากระจายจัดส่งให้ลูกค้าตามคิวนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้พรุ่งนี้ค่ะลูกค้าจ๋าไม่นานเกินรอนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้า
สินค้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะหลากหลายรายการนะคะลูกค้าจ๋าใครที่อยากเห็นใครที่อยากทราบสามารถเข้ามาดูได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นมือสองค่ะเกรด
พี่นาง
A ของทางบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุ้มอ่ะ
ค่ะ
คุ้มมากสำหรับราคาสมาชิกคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าลดเหลือ
ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าสนใจค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายรายการสามารถซื้อรวมกันได้นะ
ค่ะ ได้เลย
ราคาราคาโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรามีหลากหลายรายการมากซื้อรวมให้ครบ
ค่ะ
สองหมื่น เลยได้ราคาพิ่เศษไปทุกกระสอบนะคะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าสุดยอดมาก ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัคนะ ลูกค้าจ๋ามีแต่ได้กับได้
ใช่ค่ะ
มีแต่คุ้มกับคุ้มลูกค้าจ๋าป้ายี่สิบสองบาท
ใช่ค่ะ
เบิ้งแม่ลูกค้าจ๋า
อ่ะ สวยๆยั่วๆ
ยี่สิบสองบาท เป็นสไตล์แบบลูกไม้ เป็นลูกเล่นลูกค้าจ๋าป้าดเอาประชันกันเนี่ย
สวยๆอ่ะพี่นางสวยเลยนะคะ
สวยมาก ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ใครที่ขายงานแบบนี้อยู่แล้วห้ามพลาด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใครที่ขายงานแฟชั่นอยู่แล้วสามารถเอาไปค้าไปเสริมได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยทอมมี่
แนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะ เรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ
L ค่ะ
ราคาเจ็ดพันห้าร้อย บาทซ้ำกันค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบ้านของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง สี่พัน บาทจ้า
ใช่ค่ะ สุดคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะไซส์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
S M L ค่ะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่างานญี่ปุ่นอย่างที่เราทราบจะเน้นเป็น
ค่ะ
S M นิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้หนูว่าไซส์ใหญ่ก็มีนะ
ค่ะ ค่ะคละเคล้ากันมา
ไซส์ L ก็มีค่ะ ลูกค้าดูจ้ะแบบนี้ก็ไซส์
อ่ะฮะ
L นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
สวยๆอ่ะสวยเลย
คละทรงคละไซส์นะคะ อย่างที่น้ำแจ้ง S M L มีคละมาหมดเลยนะคะ
Uniqlo ค่ะ แล้วยิ่งเป็นผ้ายีนเดนิมคือใส่ยังไงก็ไม่เอาค่ะพี่นางจ๋าใส่ได้ทั้งปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะลูกค้าจ๋าบางท่านไม่ได้ใส่เป็นเสื้อแบบไอ้นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เป็นแบบกันหนาวก็มี
กันหนาว
ใช่ค่ะ หรือใส่เป็นคลุมก็มีลูกค้าจ๋า
ก็ได้
Black Number นะคะ
โอ้ แบรนด์ยี่ห้อ
ปะเรื่องแบรนด์มาหลากหลายเลย
มาหลากหลายนะลูกค้าจ๋าแต่ก็หนีไม่พ้นอยู่นี่คือนะคะ
อยู่นี่ค่ะ อุ้ยสีเข้มสีซีดมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋ามาหมดทุกสีนะคะลูกค้าจ๋า
ป๊าบ มาหมด ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ๊ย
อุ้ยนี่สวยอะพี่นา
ป้ายใหม่ด้วย
อุ้ยไปห้อยค้าจ๋าสวยสีเข้มเข้มมาก
ค่ะ
อันนี้น่าจะไม่เคยใส่ค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะไม่เคยใส่อุ้ยสวยเด้อไซส์ไซส์พอดีด้วยไซส์
อ่ะ ลูกค้าจ๋า
M ไซส์ L นะคะ ตัวนี้สวยเลย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ให้เร็วให้ไว ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะ เรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ ราคาเท่ากันน้ำหนักเท่ากันจำนวนชิ้นใกล้เคียงกันต้นทุนโดยประมาณเท่ากันค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่สำหรับสมาชิกบัคนะคะ ลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ต้องจ่ายนะ ลูกค้าจ๋าจ่ายแค่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าลดไปเลยต่อกระสอบค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สามพัน ห้าร้อย
ป๊า
บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ด
ซื้อสองกระสอบเท่ากับว่า
ค่ะ
ลดไป เจ็ดพัน
แมนค่ะ
ป๊า ดพี่นางค่ะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะซื้อสอ่งกระสอบเท่ากับลดไป
ยังไงคะ ใช ค่ะ
เจ็ดพัน นะคะลูกค้าจ๋าจากปกติลูกค้าต้องจ่ายยอดสองกระสอบอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ่ายแค่
แมนค่ะ
แปดพัน น่ะ
ป๊า
ป๊า
ดคุ้มมาก
ดครึ่งต่อครึ่งเลยนะครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะพี่นางค่ะคุ้มมากนะคะดูสวยๆแบบนี้เลย
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า อ่ะใช่แล้วลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ในแต่ละกระสอบเราก็ไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะเป็น S กี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
สีเข้มกี่ตัวสีซีดกี่ตัว แขนยาวกี่ตัวแขนสั้นกี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตี แต่ในหนึ่งกระสอบจะมีคละมาหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดแขนสั้นแขนกุดแขนยาวนะคะ มีคละมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่หนูว่าตัวนี้มันขายได้หมดนะแฟชั่นแบบใหม่ก็ขายได้นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะยิ่งเป็นยีนที่ไม่หนานะเป็นยีนเดนิมนะคะลูกค้าจ๋าผ้าไม่หนานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ขายได้ทุกโอกาส ค่ะ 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 ป๊า ด
อะไรคะ
รีวาย
ป๊าดรีวายก็มา
รีวายยี่สิบสองบาทค่ะลูกค้าจ๋าป๊าด
ปะโถ คุ้มมาก
เอา
ลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสุดคุ้มจริงๆยิ่งเป็นสมาชิกค่ะไม่พูดคำว่าคุ้มไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะคุ้มจริงๆคุ้มมากนะคะลูก่ค้าจ๋า
ลูกค้า ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าป๊าดยั่วยั่วกันเลยทีเดียว สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าแฟชั่นตัวสั้นตัวยาวมีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดสะออนแห้งลูกค้าจ๋ายีนตัวนี้ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกฤดูค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่มีเอานะคะ ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ขายอยู่แล้วนะห้ามพลาดนะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าโปรโมชั่นของเราหมุนเวียนนะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะลูกค้าจ๋านับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะมีเวลาอีกแค่หกวัน
ค่ะ หกวัน
ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ด้วยซ้ำลูกค้าจ๋าใครที่สนใจรายการโปรโมชั่นสามารถเอฟเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าฮะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือน อีกไม่กี่เดือนก็สิ้นปี อีกไม่กี่นาทีสิ้น
สิ้นใจแล้ว
โอ้ยังยัง
อ๋อยังยังนะคะ
ยังค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋ายังยังค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋ายังไงคะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่นาง จะไปหรือยัง
จะไปแล้ว
จะไปหรือยัง
จะไปแล้ว
ลูกค้าจ๋าตัวนี้น่าจะเป็นรีวาย
อุ๊ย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 
ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเป็นรีวาย
แมนบอ
น่าจะรีวายนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตดูกระดงกระดุมดูมุมดูริมแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอุ๊ยนี่ไงตรงกระเป๋าลูกค้าจ๋ารีวายนะคะ
ค่ะ เอา ค่ะ อ๋อ อะ อีหลีบอ โอ้รีวายตัวที่สองค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราประมาณการคร่าวๆนะคะ
คุ้มมากนะคะ
ให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
ป๊า ดสะอ่อนแห้งบ่อยากไปเลยอ่ะปิดท้ายกระดุมมุกนะคะ
สวยเด้อ
ลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อยีนแฟชั่นเดนิมหญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ตอนนี้เดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ จากปกติราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นลดเหลือ สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า จากต้นทุน สี่สิบเอ็ด บาท เหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ